คลิปนี้ค่ะมีคนไปเจอผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ แต่พระจริงหรือพระปลอมก็ไม่รู้ พระก็ต้องมีกิริยาที่สำรวมก็ต้องอยู่ในวัดนะคะ แต่ว่างานนี้ทำไมถึงมาล้มลุกคลุกคลานอยู่ริมถนนล่ะ แล้วมีลักษณะเหมือนกับเมาด้วยค่ะ เอาไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันคุณผู้ชมช่วยกันตัดสินหน่อย พระจริงหรือพระปลอมกันแน่
เฮ้ยคันนี้หรือเปล่าวะ คันเมื่อวานอ่ะ เอามาจากสำนักไหน เออเอาเอาเอา เอาไปเออชน
โอ๊ย อันนี้ไม่ได้เรียกว่าขี่รถจักรยานยนต์แล้วนะ เพราะว่าเหมือนลากรถมามากกว่า
ค่ะ ถึงบอกไงว่าลักษณะคือเหมือนแบบคลานมา
เออ
ปกติคนเดินสองขานะ แต่งานนี้คือเหมือน
เหมือนเออ
เหมือนเดินสี่ขาค่ะ
เหมือนพยายามใช้มือประคับประคองไปด้วยแล้วก็
คือเหมือนพยุงตัวไม่อยู่อ่ะ
อืม
เออ น่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเหมือนล้มตัวลงมา แล้วก็ลักษณะของคลานแบบนี้เพื่อประคองตัวเองนะคุณผู้ชม ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ เพราะผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระ อาการก็คือแบบคนมึนเมาอะค่ะกำลังคลานมาริมถนน แล้วใช้จีวรน่ะผูกลากรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง เดินมาตามถนนมิตรภาพ แล้วพอคลานมาถึงตรงที่ชาวบ้านถ่ายคลิปอะจู่ๆก็ล้มฟุบลงไปเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลนะคะ เหตุเกิดบริเวณทางขึ้นเขายายเที่ยงค่ะ อำเภอสีคิ้วที่นครราชสีมา ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่วัดคลองไผ่ ก็พบชายแต่งกายคล้ายพระในคลิปจริงๆ
ค่ะ
ทราบชื่อคือพระเสน่ห์อายุ สามสิบแปด ค่ะ แต่เวลาสอบถามก็พูดจาวกไปวนมาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อ้างว่ากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านที่กำลังสร้าง แล้วก็บอกอีกทีบอกว่าจะไปดูคอนเสิร์ต
หือ
แต่ว่าพระไปดูคอนเสิร์ตได้หรอ สมควรเหรอคะ อ้าวฟังเสียงเขาค่ะ
อืม
หลวงหลวงหลวงพี่จะไปไหนนะครับ
จะไปป่าจ้ะ
จะไปป่าไปทำอะไรนะครับ
เนื้อที่สามพันไร่
จะไปทำ
เดี๋ยวไปดูมารีฮอนน่ามารีฮอนน่ามาอีก ตายอรไทยมาหมด
วันไหน
เขาเขาจะมาซื้อที่ จะมาขอหลวงตาชมซื้อที่ทางบนนี่แหละที่จะพาไปเนี่ย
อ้าวทีนี้ก็ต้องเรียกทางตำรวจมาตรวจสอบนะคะ ตำรวจสภ.คลองไผ่บอกว่าไปค้นตามตัวเนี่ยก็ไม่เจอหนังสือสุทธิ แล้วก็ยอมรับค่ะว่าดื่มสุรามาจริง
ค่ะ
อ่าแต่คนเป็นพระก็ไม่ควรดื่มสุรานะเขาห้ามนะ ทราบว่าบวชที่อำเภอปากช่องได้แค่ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ แล้วก็อาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งบริเวณทางขึ้นเขายายเที่ยง แอบนำรถของสำนักสงฆ์เนี่ยออกมาใช้
อืม
ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้วก็ประสานทางเจ้าคณะตำบลหมูศรีนะคะ ให้เจ้าอาวาสวัดคลองไผ่เป็นผู้ทำการสึกให้ แล้วก็ฝากเตือนประชาชนค่ะ หากพบพระมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็แจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ทันทีนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางพลเมืองดีด้วยที่ช่วยเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
อืม
เอองงเลยว่าพระมาในสภาพนี้ได้ยังไง
อืม
คือหลายๆคนเห็นแล้วรู้สึกแบบ
ไม่สบายใจอะเนาะเออ
ไม่สบายใจอ่ะ แล้วคือในสภาพแบบนั้นที่แบบเห็น
เออ
คลานมาแบบเนี้ย
แล้วจะไปที่ไหน จะทำอะไร อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วทำไมถึงมีสภาพที่เมาแอมาขนาดนั้นนะคะ เอาก็ตอนนี้สึกเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ